วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ แปดสิบห้า ข้าพเจ้านาย Thanapat Bg ลำดับที่ สองสามหก ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho saṅghaṃ namāmi. บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto guṇehi dharamāno dāni pāramāhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สี่ บทสวดบุพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name raṭṭhabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name raṭṭhabhūtavisuddhidhāraṃ, saṅghaṃ name raṭṭhabhūtasusiladhiṃ ekaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, anuyāyuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva tathā ṭhitante ekaṃ vinā taditaresamasambhavena loke kadāci ca cirena ca pātubhūtaṃ gambhīrañāṇavisayaṃ atiduddasatthaṃ viññūhi paṇḍitajanehi vijānarūpaṃ lokamhi kehici katthañcupalabhanīyaṃ kesañci buddhuviditaṃ guṇakāyatāya nāmehi yena janātāya visuddhampi samupassataṃ manasi suddhapasādānaṃ.
บุญนันติกามะ กานะมะสามุต ตามะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตานังปูชาระเหสุปารามังอภิปูชเนยังนิพพานัสสชิกิยายุปนิสยทังสัมมากิริสมารโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียังปานีหิจาปิสารนังคามณียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนังคตัมหะตันติงติวังคณเนสุนมัสสมนาปูชิมะจาปิสัสสตัง สุปสันนจิตตาสถานุปริจริยสถารตาจะ บุญเนนะตถะ สุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติหนตุโยเจตธัมมวินยัมหิปมาณพุโตโลกุตราภิสัมมโยนิคโตสุพนังตัสสุปนิสยะ จายายะอายัมปิโหนตุวัตถุตเยปริสิจิตโตสุปสาทกาโร บทที่แปดนมคารสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหามลาปกันโนสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสสะปัสสาวินิโมจยันตุปเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสสานาทัจจวินายกาจะตันติชสติชนะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสสีสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมัทรัสสะทารีสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทารังอุปสันททาหังตันติชสาติชนะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปปุปปกิเรสเชโต สันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาขาตธัมมังวิจิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมัสสิรทินติงตันติชสาติชนะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนโมกาอัฏฐกคถานโมอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวาขาตัสสิวตินิทะนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธศิรตินติโนนะโมโอมาตายารัตสสะรัตนันตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโมการานุภาเวนะสุวิ วิขชตุปัตถวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวะ บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสังกิมปัจจปเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุญญนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆจะอาคาโคจตุนนาสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสังคิมปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุญญนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจายันนุนะมะยัมปิเยนะภควเตนุปสังคเมยามะอุปสังคมิตวะภควโตสันติเกปเจกคตาปเสยามติอาคาโคตาเทวตาเสยทั เสยทัปปิมะนามะภรวะปุริโสสัมมจิตังวาปะหังปสาริยปสาริตังวา ปะหังสัมมิเชยะเอวามิวะสุทาวาสีสุเทเวสุอัตระหิตาภควโตปุระโตพโหรังสุอาคาโคตาเทวตาภควันตังอภิวัติตวาเอกามันตังอนังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอปัสสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายสมาคตาอาคาคัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปาราจิตาสังคันติอาคาโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอปัสสิ ตตาภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารทีวันเนตนิขเหตวะอินทริยานิลคติปฏิทาติอาคาโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคสังอปัสสิเชตวะคีรังเชตวะปริสังอันทคีรังโอหจมเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุตันตาสุสุนคติอาคาโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคสัง อปัสสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนติขมิสติอปายภูมิงปหายมนุสังคีหังเทวกายังปริปุเรสันติติอาคาโคภควะภิกขุอมเตสิเยปุญญนะภิกขเวทัสสสุโลกทัตตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติคถาคตังทัสนายภิกขุสังคจะเยปิเตภิกขเวอหิสุอติธรรมทานาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานะเอตปารมเยวะเทวตาสนิปติตา อหิสุงสยตปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสติอนาคาตมทานาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานะเอตปรมเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสติเสยตปิมหังเอตระหิอจิกิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิเจสิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุทัสสะสาธุกังมนสิกาโรธาปัสสิสามิติเอวังบันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุมภควะเอตทโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาสิริขพลัมปหิตตาสมหิตาปุถุสิหวสาลีนาลุมาสัมสบิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาปิญโยปัจจสเตนะตวาวานิกเปนะวัฏวิตตุอมตยิสัทธาสาวกีสาสเรรติเทวกายาอภิกตติวิจนทัพภิกขโวเตจาตปมะกะโลสุตวะพุทธศาสนังเตสัพพหุระหูยานังอมนุสสนทัสนังอเปเกสหมัทสุสหสังอสหตาลิสตังเอเกสหสนังอมนุสสนมัทสุอเปเกนันธมัตถคุงทิสาสภาพุนาอาหุงตัญจสัพพังอภิญญายาววิคิตวานะจักขุมาตตุอมตยิสัทธาสาวกีสาสเรรติเทวกายาอภิกันตาติวิจนทัพภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิขีราหิอนุปุพโสตัสสะสหสวายคาภุมาคปิรวัฏวะอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันตุยสสิโนโมทมนาอภิกามภิกขุนังสัมปิติงวนาจัสสหสา เหมวัตยคานันตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันตุยสสิโนโมทมนาอภิกามภิกขุนังสัมปิติงวนาสัตตาคีลาติสหสายคานันตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันตุยสสิโนโมทมนาอภิกามภิกขุนังสัมปิติงวนาเยเจเตสุรสัสสหสายคานันตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันตุยสสิโนโมทมนาอภิกามุ ภิกขุนังสมิติงวานังเวสสามิตาปัจจสตายคานานันตาวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวนาวันตุยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวานังคุมพิโรราชาคาหิโกเวปุลสานิวิสนังพิญโยนัสตสหัสสังยาคานังปริปุปัสสติคุมพิโรราชาหิโกสุปกาสมิติงวานังปุริมัจจติสาราชาทัตตาโนปัสสติคันขปนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิทัสสะภะหะวุอินทนามามาภระอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสะ ยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวานัง ทักขินันจาทิสาราชาวิรุณโหตปัสสสติกุมภานานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิทัสสะภะหะวุอินทนามมหาภรา อิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมธามานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจจิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสสตินาคานังอธิปติ มหาราชายสสิโสปุตตปิทัสสะภะหะวุอินทนามมหาภราอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมธามานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสสติยาคานังอธิปติมหารายมหาราชายสสิโสปุตตปิทัสสะภะหะวุอินทนามมหาภราอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังปริมาทิสังทัตตรโนทักขิเนนะวิรุหะโกปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสังจตารโรติมหาราชา สัมมันตาจตุโรทิสาทันทลมนาอนังสุวรรณิกเปรวัฏวีเตสามายา วิโนทัสสะอาคูวจานิกาสาภามายากุเวรุเวเวรุวิภูจวิภูโตสหะจันทโนกามเสโนจากินุเนนุนิเนนุจะปานาโตอุปนอุปามันโนจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันขโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะพิมเพรุสุยวัชสะเอเตจเนจราชาโนคันขปสหราชุปิโมทัมมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนาอัตถโคนาภาสานาคาเวสาราสหคัญชาคาคัมภรัตตราอาคูปายคาสหายทิพิยามุนาตตรนาจะอาคูนาคายสาสีโนเอราวันโนมหานาโคสุปะคาสมิติงวนาเยนะคาราเชสหสหารันติทิพาทิชาปคิวิสุทธาจักขุวิหายสติวันนมนปตตาจิตตาสุปนาอิติเสสานามาอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปนโตกิมมะคาสิพุทโธตันหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสรมะกังสุพุทธังจิตตาวชิรหัตถินะสมุทังอสุราสิตาภาตาโรวสวัสเสเตอิติมันโต ยาสสิโนการกัญชามหาพิสมาอตุลานันธนเวนัสวิปจิตติสุจิติจะปหารโทนมุจิสหะสตัญจะปริปุตตนาสเพเวโรจนามคาสนาหิตวาภริงเสนะราหุพัทมุปคโมสมโยธานิพัทันติภิกขุนังสมิติงวานัง อาโปจเทวะปนวีจติโชวโยสทาคามุวารุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสสหะเมตตาการุณากายกาอาโคเทวายสสิโนทัสสิติทัสรากายสปินานันตวันนิโนเอติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนมุตตมนาอภิกมุภิกุนังสมิติงวานังวิโนจเทวาสห สหรีจะอาสามาจัตุเวยมาจันทสุปานิสเทวะจันทมาโคปุรคิตาสุริยสุปานิสเทวะสุริยมาโคปุรคิตานาคาตานิปุรคิตวะอาคุมัทวราหากาวาสุนังวสโวเสโนสักขุปทาปุรินทโตทัสเสติทัสสะกายสพเพนันตาวันนิโนอิติมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสัสสิโนมัทมนาอภิกามุภิกขุนัสสมติงวนาอัตโคสหภูเทวาชาระมัคคิสิขาริวะอารินกาจาโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวารุณาสัทธมะสหธรรมาจะอัญจุตาจะอเนชกาสุเลยรุจิราอาคูอาคูวสวเนสิโนทัสเสติทัสสะกายสพพินันตาวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสัสสิโนโมตมนาอภิกมุภิกขุนังสมติงวานัง สามนามหาสามนามนุสามนุสุตมากินปทุสิกาอาคูอาคูมนุโทสิกาอาตาคูหรโยเทวะเยจาโลหิตวาสิโน ปรคามหาปรคาอาโคเทวายสสิโนทัสสิติทัสสะกายสปินานันตวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนะวันโทยสสิโนมตมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวานังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวนันสสหะโอทตะไคหาปมุขะอาคูเทววิจักขณสตามตหาราคาชามิสกาจายสสิโนทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสสิติทัสสะกายสปินานันตวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนะวันโทยสสิโนมตมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวานังเคมิยาสุสิตายามาคานาคาจายสสิโนสัมพิตการมาสิทันชตินามาจาอาสวะนิมานารติโนอาคูอาตาคูปรมิมิตาทัสสิติทัสสะกายสปินานันตวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนะวันโทยสสิโนมตมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวานัง สันนิติเทวานิกายาสปินานันตวันนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจนีตติสสหะปวุนทชาติมัคคิรังอุตตินมนาสวังสกีมุนตาลังนาคจันทังวะอสิตาสิตาสุภมังปรมโตจัปปุตตะอิทิมโตสหสนังกุมโลทิโสจัสสุภคาสมิติวานะสหสัพพมโลกานามหาพมาทิตินตติสุปปนโนชุติมันโทปิสมังกายโยยสสิโสทัสเสทะอิสระอาโคปเจกวัสวัติโนเตสัจจมานะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสสเพอภิกเตสินเทเทเวสภมัคคิมาลเสนาอภิกามิปัสสะกหาสามัติยาเอตคหาทพันธธมาริเกน ลาคินาพันธมัทโวสมันตาปริวาริธามาโวมุจิตาโคจินังอิทิตถามหาเสโนกันหาเสนาอปิสยิปรินาทรมหัจจะสลังกตวานัมพีระวังยถาปวุสกุเมโตธนายันโตสวิชุโกสัทธโสปจุทาวติสังกุโตอสยังวสีตัญจัสสัพพังอภิญญายะววิคิตวานะจักขุมตโตอมตยิสัทธาสาวกีสัสนิรติมาลเสนาอภิกันตาเตวิจนาถาภิกขโวเตจาตปมะกะลงสุตวะพุทธศาสนังวิตลาหิหิปกามงเนสังลมมิปิอิชยุงสเพวิชิตสังฆามาพยาคิตายสาสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุธาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังเสวนาจะภารานาปฏิทานาจะเสวนาปูชาจะปูชนียานะเอตมังคลมุตตมะปณินุปัตติสวัสโสจะปุปปิจะกตันบุญญาตอัตตสัมมาปรินิจเอตมังคลมุตตมะพหุสัจจะสิปจวินโยจะสุสิขิตุสุภาสิตจยาวจาเอตมังคลมุตตมะมตปิตุอุปนานังพุทธทารัสสะสังคโหอนาคุราจกัมมันตาเอตมังคลมุตตมะทานันจะธรรมจริยะจะญาตกานันจะตังสังคโหอนา วัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติเวรติปปะมัชฌปมาจสัญญโมอปมัตถุจธัมมิสุเอตัมมังคลมุตตมังคาระ โวจานิวัตโตจะสันกุณีจะกตัญญุตากาเรนะธัมมัสสาวะนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันธีจะโสวะจัสสตาสมานานันจะทัสสนังกาลินะธัมมัสสาคชาอิตมังคลมุตตมังตปุจจพมัจจริยะจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะอิตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมมิหิจิตตังตัสสนะกปติอโศกังวิรจังขีมังอิตมังคลมุตตมัง อิตสิตานิกตวานะสัพพัตตมปราชิตาสัพพันตโสถิงขชันติตันติสมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกิจจิวิทังอิทวาโหรังวาสเกสุวายังรัตนปณิตังนะโนสัมมังอติตถาคตินะเอตัมปิพุทเทรัตนปณิตังเอเตนะสัจจินะสวัตถิโหนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะทักขณาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมมีนะสมัตถิกิจจิเอตัมปิธัมเมรัตนปณิตังเอเตนะสัจจินะสวัตถิโหนตุยพุทธเสตุปริวัตยิสุจิงสมัตถิมานันตริกัตตมหุสมัตถินาตินะสโมนวิชติอิตัมปิธัมเมรัตนปณิตังเอเตนะสัจจินะสวัตถิโหนตุเอปุคราอัตถสตังปัสสตาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเต ทักขิเนยะ สุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภรานิอิตัมปิสังเครัตนปณิตังเอเตนะสัจจินะสวัตถิโหนตุอิสุปยุตตาอามัสสาทันเหนะนิกานิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปทาอามตังวิไคหะรัฐามุทา นิพุทธิงพุชฌามานะเอตัมปิสังเครัตนปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหนตุขีนังปุรานังนวานติสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวสมิงติพีนะพิชาอวิรุณหิฉันทานิพพันติทีรายทยัมปฏิโปเอตัมปิสังเกรัตนปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหนตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสสวรรคอัตตหเวชิตังเสยโยยาจยังอิตระปชาอัตทันตสะพุทธสนิจจังสันนตจาริโนเทเนวเทโวนะคังคโพนะมาโรสหพามุนาชิตังอปชิตังกริกายิลาตถาลุปัสสะชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกตบุตรสูตรภาสิตามิตัง เตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหันตาสัมมาสัมพุทเตนะเอทาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรามปรายมาอิติกิรายมาปิทัสกะสัมปทานีนะมาตกะเหตุมานายกะเหนะมาอาการวิตกเกนะมาทินนิ นิชนานะขติยามาภัพพารูปตายมาสามโนโนคารุยถาตุมิเหอัตนาวัชเนยถาอิมิธรรมะอกุศลาอิมิธรรมะสวัชชาอิมิธรรมะวินุคระเหตาอิมิธรรมะสัมตาสมาทินาอหิตยทุกขายสังวัตติอัตตุมิเหอปะเหยถายถาตุมเหอัตนาวัชเนยถาอิมิธรรมะกุศลาอิมิธรรมะ อนาวัชชาอิมิธรรมะวินุปัสสนาอิมิธรรมะสัมมันตาสมาทินาหิตายสุขายสังวัตติอัตตุมิเหอุปสัมปชาวิหารยถาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปเนยอุปเนยติชีวิตมปมาโยชรุปนิตัสสนะสันติตานังเอตังพยังมรณีปิกามโนปุณานิกยิรัฐสุขาวหานิ อุปเนยติชีวิตมปมาโยชรุปนิตัสสนะสันติตานัง เอตังพยังมรณีปิกามโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโคโยธากายเยนะสังคโมวจายะอุตเจตัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติยังชีวมโนปกะโรติปุณณังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุข มาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะคุตคติงขจันติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติ ยถาปัญญายปัสสติอัตนิมพินทติทุกขีเอสามะโควิสุทธิยะ บทที่สิบสี่บทสวดเกตพุทธสูตรภสิตามิตัง เตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหันตาสัมมาสัมพุทเตนะเอทัตตุมเหมาอนุสเวนะมาปรามปรายมาอิติกรายมาปิทกสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมานายกะเหนะมาอาการวิตกเกนะมาทินนิ พินนานคติยามา ภัพพโลปตายมาสมณโนคโรยถาตุมิหิอัฏฐนาวัจเนยถาอิมิธัมมาอกุศลาอิมิธัมมาสวัชชาอิมิธัมมาเวนุคระหิตาอิมิธัมมาสมันตสมัตินาอหิตายทุกขายสัมวัตติอัฏฐตุมิหิอปะเหยถา ยถาตุมหิอัฏฐนาวัจเนยถาอิมิธัมมากุศลาอิมิธัมมาอนาวัชชาอิมิธัมมาวินุปัสสนาอิมิธัมมาสมันตสมัตินาหิตายสุขายสัมวัตติอัฏฐตุมิหิอปสัมปชาวิหเรยถติบทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปเนยติชีวิตมปมาโยชรุปนิตัสสนะสันติตานังเอตังพยังมรณีเปขมโนบุญนานิกยิรัฐสุขาวหานิ อุปเนยติชีวิตมปมายังชรุปนิตัสสนะสันติตานังเอตังพยังมรณีเปขมโนมุโลกามิสังปะชาหิสันติเปโขโยธากายเยนะสังคโมวาจายะอุตเจตัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติยังชีวมโนปะกโรติปุณณังธัมโมหาเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสัง โส ธัมเมสุจินเนนะ คุตคติง ขัจจันติ ธัมมจาริง สัพเพสังขาราอนิจจติ ยถาปัญญายปัสสติ อัตถนิพพินทติทุกเข เอสามะโกวิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขติ ยถาปัญญายปัสสติ อัตถนิพพินทติทุกเข เอสามะโกวิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนิจจติ ยถาปัญญายปัสสติ อัตถนิพพินทติทุกเข เอสามะโกวิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกันธนมิกีทุติยังอหุตกิกา เอตัทนายะมีทาวีตังไคเหยะอปัณณกังพหุงเวสรนังยันติปภาตานิวนานิจะอารามรุขจียานิมนุสสาพยทัชชิตา เนตังโขสรนังขีมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขปมุจจตุโยจะพุทธัสสะธัมมัจจะสังฆัจจะสรณังคโตจาตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมัง อริยจะอนาคิกังทุกขูปสามะคามินังเอตังโขสรณังขีมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัตเตกรัตตคาถาอติตังนาวคเมยะนาปฏิกังขีอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตตินัมปหินันตังอัปปนัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปันปุนปันนันจโยธัมมันตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตัง วิถามะนุภูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาชีวกิจมาตปังโกชนา มรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังคารันตีนะมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันติตังตังเวปติกะรุรัตโตติสันตุอจิคติมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้ แล บทที่สิบแปดบทสวดปิณฑปัจจเวกขณปถะ ชราธัมโมมหิชรังอนาคิโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาคิโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนาคิโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสกะ กัมมัสสะโกมหิกัมมัทยโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสวรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมัง กัสสามิ กัลยาณังวา ปปะกังวา ตัสสะทายาโทภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหันปัญจเวกขีขับพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุโยชนคาถา บทส่งเทวดาทุกขปตตาจนิทุกขะพยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเมตตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังบุญณสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพพติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังราคันตุสัพพตาภาวนาบรพิระโต โหนตุขาชันตุเทวตาคาตาสพเพพุทธาภรปตาปจเจกนันจยังพรังอรหันตานาจติเชนะอาคารพันตามิสัพพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทคาทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทนาคาถาโยภนามัสสียาเทวตาสันติวิหารวาสินิทุเปนรีปุตินรีตหินตหินตาธรรมทาเนนะภวันตุพุชิตาโสทิงกรุณเตนะวิหารมัทรีทีราจมนานวกาจปิกโวสลามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจติสานิคามาจอิสราสปานปุตาสุขิตาภวันตุติชลาพุชายิปิจันทสัมภวาสังสีทัชตาอภโวปปาดิกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจติสพเพติทุกขสักกรนตุสังขยังยาตุจิรังสัทธังธัมโมธัมมัทราจปุคราสังโฆโหตุสมโควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสพเพปิธัมมจาริโนอุทิงสัพพปุเนยมะธัมมิอริยปวิทิเตบทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัจจนคาถา หันธรรมยังปฏิทคาคาถาโยพนามัสสีบุญนสิตานิกตัสสะยานานานิกตานิเมเกสันจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตปะมานกาเยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิ ตาทะโยทินาเมจายะทินาวาอเนมนัตวีริโนสันตาทินตันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาสันปัญจปเจกะจตุโวการาสังสรันตาภวะภวี ยาตังเยปฏิทานันมีอนุโมทันตุติสยังเยจีมังนัปชานันติเทวาติสังนิวัฏยุง มายาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสัทธาสาสาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปทันจะปปนตุเทสสะสิชนะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกาลและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่า ใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดขอสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและจะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน